สวัสดีครับพบกับพี่แม็กกี้อีกแล้วนะครับวันนี้อากาศร้อนมากครับอย่าลืมดื่มน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ ชื่นใจจังเลยครับการดื่มน้ำวันนี้แต่อย่าลืมนะครับ นักมายากลครับก็ต้องสามารถ เล่นกลได้เหมือนกันนะครับพี่มีถาดรองแก้วนะฮะแล้วก็แก้วครับน้ำที่พี่เพิ่งกินไปเมื่อกี้นี้ฮะ พี่ทำการคว่ำแก้วน้ำลงอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ นับ1 2 3ดูนะครับ อ้าว มีเหรียญอยู่ในแก้วครับ ครับ ครับ ถาดรองแก้วธรรมดาครับ ก็สามารถเสกเหรียญ ได้นะฮะอย่างน่ามหัศจรรย์เลยครับผม